แค่นี้เอง
แม่ไอ้ห่าประเทศเนี่ยสุดแสนจะดีแต่ลูกเมียมึงลูกหลานมึงต้องไปขายหีเมืองนอก เพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงมาซื้อที่ซื้อดิน ไอ้เหี้ยจะสายไปซะแล้วพวกเก๊กพวกจีนมันซื้อหมดแล้ว มึงก็ไม่ได้แดกเหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เป็นคนไทยเหมือนกับพี่ เป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้เหมือนกับพี่ และเห็นเหมือนเหมือนกับพี่ ว่าประเทศเรา ประเทศที่เรารัก สังคมที่เรากำลังอยู่ สังคมที่ประเทศที่มีเรา มีพ่อมีแม่เรา มีลูกมีเมียหรือมีอะไรก็ตามเพื่อนฝูงคนที่เรารัก อาศัยอยู่ในประเทศนี้ และเรากำลังเห็นประเทศนี้กำลังพังกำลังฉิบหาย พี่ตำรวจครับ ผมถามหน่อย พี่เห็นไหมสภาพการแพร่ระบาดของโรคที่รัฐบาลหัวควายนี่ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เลย เราก็เป็นคนไทย ตอนนี้เรากำลังชิบหายกันหมดไม่ใช่ชิบหายแค่พวกผมพวกพี่ก็ชิบหายด้วย ผมถามหน่อย ถ้าวันหนึ่งอ่ะพ่อพี่แม่พี่ พี่พี่น้องพี่ลูกพี่เมียพี่ เสือกติดโควิดขึ้นมาไม่มีเตียงรักษา โรงพยาบาลตำรวจเต็ม พวกพี่จะทำยังไง พวกพี่จะทำยังไงพวกพี่จะรอดกันไหมพวกผมก็อยากให้พวกพี่รอด ถ้าไม่มีเหตุการณ์รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยถ้าไม่มีรัฐบาลหัวควยเนี่ยพวกพี่ก็ไม่ต้องมาทำอะไรไร้สาระแบบนี้พวกพี่ก็ไปเป็นตำรวจ ตามที่ควรจะเป็นก็ปกติ ผมก็จะได้เป็นนักศึกษาตามที่เป็นตามที่ควรจะเป็นปกติ ไม่มีใครอยากออกมาประท้วงถ้ารัฐบาลมันไม่เหี้ย ถ้าการเมืองมันดีเราก็ไปใช้ชีวิตปกติ แต่พอการเมืองมันเหี้ยรัฐบาลมันเหี้ยเราก็เลยต้องออกมา
ที่มีการรวมกลุ่มกันของบุคคล ที่มีจำนวนรวมกันมากกว่าห้าคน ตามคำสั่งจังหวัดปทุมธานีที่ เจ็ดศูนย์สองสองทับสองห้าหกสี่ เรื่องกำหนดมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาด
เนี่ยพวกมึงคุยแข็งเนี่ยเดี๋ยวมึงต้องกลับไปเย็ดลูกเย็ดเมียมึงไอ้จะคิดนะ ว่าเออ
ผมขอโทษนะ
ภาษีเนี่ยประชาชนเป็นคนเสียให้พวกมึงกินกันและไอ้เหี้ยเซ็นทีนึงได้เป็นไม่รู้กี่ล้าน พวกมึงเนี่ยไม่คิด
ผมไม่ทำอะไรหรอก
คิดแต่จะรับใช้โจร เออแปลก
ผมไม่ทำอะไรหรอก ผมมาแค่สเปรย์
แค่สเปรย์ไม่ตายหรอกทีเมื่อคืนมึงยิงแกน้ำตากันเนี่ย
สิ่งที่ผมมาให้ คือเสรีภาพและประชาธิปไตยและชีวิตที่ดี เราจะอยู่ในประเทศนี้จริงๆเหรอพี่ ประเทศที่คนมาเรียกร้องเหี้ยก็โดนจับ โดนจับมาไหน โดนจับมาตชดไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าตำรวจก็ไม่รู้เลยว่ามาข้อหาอะไร
มันมีตรงไหนประเทศไทยเนี่ยนะกูจะบอกมึงให้มันดีทุกอย่าง พวกจีนไอ้พวกต่างชาติน่ะมันไม่อยากได้หรอก ไอ้เหี้ยมันไม่มากว้านซื้อหรอก แต่พวกลูกพวกหลานมึงต้องไปเป็นกะหรี่เมืองนอกต้องไปหาผัวฝรั่ง
พศสองห้าห้าแปดฉบับที่ยี่สิบแปด ลงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่และ คำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ตำรวจเปิดก่อนตลอดเลยจะเกิดขึ้นมาบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเนี่ย
ถ้าถามว่าพวกพี่เหนื่อยไหมพวกพี่ก็เหนื่อยแหละรู้
เมื่อกี้ก็พยายามจะเปิดแต่ยังดีว่าเราตั้งสติทันนะครับผมเราไม่หลงกลมัน พยายามหลายรอบแล้วครับ
แต่อยากแต่อยากสิ่งที่อยากได้จากเจ้าหน้าที่คือ วันนี้มีใครกล้าพร้อมที่จะเดินก้าวออกมา แล้วมาเป็น
เสี่ยงต่อการแพร่โรคในพื้นที่ที่มีประกาศหรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
แถวที่ต้องอยู่ข้างหน้าแถวที่ต้องอยู่ข้างหน้าขยับก้าวไปสามก้าวเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนมาภาคใน